ก่อนที่จะไปดูคลิปดีๆ และมีสาระ อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เรือพิฆาต USS Ted Stevens ดี ดี จี หนึ่งสองแปด เป็นเรือพิฆาตคลาส Arleigh Burke Flight สาม ของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกายังเป็นเรือลำที่ เจ็ดสิบแปด ของเรือคลาสนี้เรือลำนี้จะได้รับการตั้งชื่อเพื่อเป็นเกียรติแก่เท็ด สตีเวนส์วุฒิสมาชิก USS Ted Stevens จะเป็นเรือลำที่ สาม ของเรือพิฆาต Arleigh Burke Flight สาม ของคลาสนี้ กองทัพเรือสหรัฐได้เริ่มออกแบบรายละเอียดในโครงการเรือพิฆาตคลาส Arleigh Burke Flight สาม ในปีงบประมาณ สองพันสิบสาม กองทัพเรือมีแผนจัดหาเรือ Flight สาม จำนวน ยี่สิบสี่ ลำตั้งแต่ปีงบประมาณ สองพันสิบหก ถึงปีงบประมาณ สองพันสามสิบเอ็ด และมีการสั่งซื้อเรือพิฆาต Arleigh Burke Flight สาม จำนวน สิบสี่ ลำกองทัพเรือสหรัฐอาจจัดหาเรือพิฆาต Arleigh Burke Flight สาม ได้สูงสุด สี่สิบสอง ลำทำให้มีเรือพิฆาตในคลาสนี้ทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ลำ เธอได้รับการตั้งชื่อตามเท็ด สตีเวนเป็นนักการเมืองและทนายความชาวอเมริกันที่ดำรงตำแหน่งวุฒิสมาชิกสหรัฐอเมริกาจาก阿拉สกาตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นอกจากนี้เขายังเป็นผู้สนับสนุนอย่างเหนียวแน่นทั้งกองทัพเรือและนาวิกโยธินอีกด้วย ลักษณะทั่วไป สั่งต่อเรือเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน คศ สองพันสิบแปด สร้างโดยอู่ต่อเรือ Huntington Ingalls Industries วางกระดูกงูเมื่อวันที่ เก้า มีนาคม คศ สองพันยี่สิบสอง เปิดตัวเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม คศ สองพันยี่สิบสาม ผู้ใช้งานกองทัพเรือสหรัฐ คลาสเรือพิฆาต ระวางขับน้ำเต็มที่ เก้าพันเจ็ดร้อย ตัน ความยาวตัวเรือ หนึ่งร้อยหกสิบ เมตร ความกว้างตัวเรือ ยี่สิบ เมตร กินน้ำลึก เก้าจุดสี่ เมตร ระบบขับเคลื่อน เครื่องยนต์กังหันก๊าซ General Electric แอล เอ็ม สองพันห้าร้อย จำนวน สี่ เครื่องกำลังรวม หนึ่งแสน แรงม้า เจ็ดหมื่นห้าพัน กิโลวัตต์ ความเร็ว สามสิบเอ็ด นอต ระยะปฏิบัติการ สี่พันสี่ร้อย ไมล์ทะเล ลูกเรือ สามร้อยแปดสิบ นาย ระบบเซ็นเซอร์และประมวลผล เรดาร์สามมิติ เอ เอ็น เอส พี วาย หก วี หนึ่ง เอ อี เอส เอ เรดาร์ค้นหาผิวน้ำ เอ เอ็น เอส พี คิว เก้า บี เรดาร์ค้นหาและนำทางผิวน้ำ Bridgemaster E เรดาร์ควบคุมการยิง เอ เอ็น เอส พี จี หกสิบสอง จำนวน สาม ระบบ ระบบเล็งแบบไฟฟ้าออปติก Mark ยี่สิบ อี โอ เอส เอส ระบบการรบใต้น้ำ เอ เอ็น เอส คิว คิว แปดสิบเก้า เอ เอส ดับเบิลยู โซน่าหัวเรือ เอ เอ็น เอส คิว เอส ห้าสิบสาม ซี โซน่าลากจูง ที บี สามสิบเจ็ด ยู ระบบประมวลผลสัญญาณโซน่า เอ เอ็น เอส คิว คิว ยี่สิบแปด สงครามอิเล็กทรอนิกส์และเป้าลวง ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ เอ เอ็น เอส แอล คิว สามสิบสอง วี เจ็ด ระบบมาตรการตอบโต้ตอร์ปิโด เอ เอ็น เอส แอล คิว ยี่สิบห้า นี ซี เครื่องยิงเป้าลวง Mark สามสิบหก มาสิบสอง สรอก ระบบล่อขีปนาวุธแบบ Active เอ็ม เค ห้าสิบสาม ลเคระบบล่อเรือแบบพองลม เอ็ม เค ห้าสิบเก้า ยุทโธปกรณ์ ปืนใหญ่หัวเรือ Mark สี่สิบห้า หนึ่งสองเจ็ด ห้าสิบสี่ ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร จำนวน หนึ่ง ระบบ ระบบป้องกันภัยระยะประชิด เอ็ม เค สิบห้า Phalanx ซี ไอ ดับเบิลยู เอส จำนวน หนึ่ง ระบบ ปืนใหญ่อัตโนมัติควบคุมระยะไกล Mark สามสิบแปด ขนาด ยี่สิบห้า มิลลิเมตร จำนวน สอง ระบบ ป้อมปืนกล เอ็ม สอง เอช บี ขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร จำนวน สี่ ระบบ ท่อยิงตอร์ปิโด สาม ท่อ Mark สามสิบสอง ขนาด สามร้อยยี่สิบสี่ มิลลิเมตร จำนวน สอง ระบบสำหรับตอร์ปิโด เอ็ม เค สี่สิบหก เอ็ม เค ห้าสิบ เอ็ม เค ห้าสิบสี่ จำนวน หก ลูก ระบบยิงขีปนาวุธแนวตั้ง เอ็ม เค สี่สิบเอ็ด วี แอล เอส จำนวน สิบสอง ระบบ เก้าสิบหก เซลล์ สำหรับขีปนาวุธ เอส เอ็ม หนึ่ง อี อาร์ เอ็ม อาร์ เอส เอ็ม สอง อี อาร์ เอ็ม อาร์ เอส เอ็ม สาม เอส เอ็ม หก อี เอส เอส เอ็ม บี จี เอ็ม หนึ่งศูนย์เก้า Tomahawk อาร์ ยู เอ็ม หนึ่งสามเก้า วี แอล ออชร็อก มีลานจอดเฮลิคอปเตอร์ มีโรงเก็บเฮลิคอปเตอร์ท้ายลำเก็บได้สองลำสำหรับเฮลิคอปเตอร์ทหารขนาดกลางต่อต้านเรือดำน้ำ เอ็ม เอช หกสิบ อาร์ จำนวน สอง ลำ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Captain Tong TH นะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Modern Warship นะครับ กับเรือพาร์ทเดือนมกราคมนะครับหรือเดือนหนึ่งปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ปีใหม่นะครับ ก็เป็นเรือจากสหรัฐอเมริกานะครับ ก็คือเรือพิฆาตชั้น Arleigh Burke นะครับ ที่เป็น Arleigh Burke รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เป็น Arleigh Burke Flight Three นะครับ Flight ที่สามนะครับ รุ่นที่สามของ Arleigh Burke นะครับ นะครับ เจ้าเรือนี้มีชื่อว่า USS Ted Stevens นะครับ Stevens Ted Stevens ซึ่งก็คือวุฒิสมาชิกนะครับ สหรัฐประจำ阿拉สกานะครับ เป็นเวลานานกว่า สี่สิบ ปี ก็คือเป็นวุฒิสมาชิกของสหรัฐคนหนึ่งนะครับ เป็นชื่อของเขาที่ถูกเอามาตั้งให้กับเรือลำนี้นะครับ ก็มีหมายเลขนะครับ คือ ดี ดี จี หนึ่งสองแปด นะครับ ซึ่งก็ได้ถูกมาเป็นเรือ Battle Pass Level สี่สิบ ของเดือนมกราคม สองพันยี่สิบห้า นะครับ เป็นเรืออเมริกาจริงๆก็ถือว่ารอนานนะกว่าจะได้ Arleigh Burke แบบนี้มานะ ก็มีอีกลำหนึ่งที่มันเป็น อันนั้นมันจะเป็นเรือที่เหมือนจะซื้อตอนกิจกรรมมั้ง ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ อันนั้น หนึ่งสองห้า นะครับ ก็บอกไม่มีนะ อ่ะนะครับ ลำนี้นะมันก็เป็นเรือลำที่เจ็ดสิบแปดนะครับของเรือคลาส Arleigh Burke นะครับ ซึ่งอเมริกาจะต่อเป็นร้อยลำนะครับก็ถือว่าเยอะมากนะเจ็ดสิบแปดลำละเรือ ถือว่าจำนวนเยอะมากจริงๆนะครับก็ มาดูโมเดลกันนะครับก็ ค่อนข้างสวยนะ อืม แต่ติด ไอเอเอเนี่ยแบบ มันติดอะไรแบบนี้ก็ไม่รู้เนี่ยไอเอเอกับไอจรวดปรับเรือดำน้ำอ่ะ จริงๆไม่ต้องให้มาก็ได้นะเป็นเพิ่มเป็นพวก เนี่ยตรงนี้คนเป็น auto gun นะครับแล้วก็เอมีสองอะไรเนี่ยแล้วก็เพิ่ม ไอ้พวก เอส เอ็ม ทู ที่เป็นล็อก เอฟ เอ็ม ที เอฟ เอ็ม หก อะไรเนี่ยล็อกไว้แล้วก็ยิงเองเอาดีกว่านะ น่าจะเหมาะกว่านะครับ <laughs> ชอบมันมากกว่า อันนี้มันดูแบบไม่ค่อยสมจริงนะครับอันนี้คือข้อที่ผมไม่ค่อยชอบสำหรับเรือลำนี้นะ มันดูแปลกๆการติดอาวุธอะ นะครับก็ดูโมเดลเรือเสร็จแล้วนะครับก็ มาดูนะครับ ยู เอส เอช Steven นะครับ ดี ดี จี หนึ่งสองแปด นะครับเป็นเรือพิฆาต นะครับ tier สามระดับมหากาพย์สีส้มนะครับ ถ้าพูด <laughs> ช้าไปบ้างขออภัยนะพอดีคอไม่ค่อยดีนะครับ <coughs> มีเสลดอยู่นะครับก็ ต้องคอยนี่ครับ <laughs> เคิร์ก อ่ะนะครับก็ค่าสถานะนะครับมีค่าสถานะ บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของดอลลาร์แล้วก็ทองนะครับต่อการเล่นหนึ่งครั้งนะครับจะได้มากขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง นะครับตามสไตล์เรือที่เป็นเรือ Battle Pass นะเป็นเรือพิเศษนะ ก็จะได้ อ่า skill พิเศษอันนี้นะครับทุกลำ นะครับมาดูความทนทานนะครับก็ สี่แสนสี่หมื่นสองพัน นะครับ ความเร็ว ยี่สิบสามจุดแปด นะครับความคล่องตัว เก้าจุดหนึ่ง แล้วก็เรดาร์ สิบจุดสี่ นะครับส่วนโซน่าเนี่ยอยู่ที่ สองจุดสี่ศูนย์ นะครับ ก็อันนี้เป็น อัพเต็มแล้วเนาะ ส่วนยุทธปัจจัยนะครับก็คือชุดซ่อมนะครับ ฟื้นฟูความทนทานของเรือนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ผู้ร่อขีปนาวุธนะครับ ระยะเวลาหนึ่งนานหนึ่งวินาทีโอ้โห แล้วก็ กระสุนสำรองนะครับตัวก่อกวนสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ลดความเสียหายนะครับที่ได้รับจากอาวุธ นำวิถีนะครับต่อเรือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนยุทโธปกรณ์นะครับมีขีปนาวุธสี่นะครับปืนใหญ่หนึ่ง เครื่องยิงลูกระเบิดนะครับสองแล้วก็ตอร์ปิโดสองเฮลิคอปเตอร์หนึ่งนะครับแล้วก็ระบบป้องกันทางอากาศนะครับเจ็ดเลยนะ ถือว่าเยอะเลยนะครับเนี่ยแบบนี้ อ่ะนะครับมาดูช่องแรกนะครับเป็นจรวดนะแต่ขีปนาวุธนะครับ เป็นคูณสี่นะครับช่องเดียวเลยนะ ก็ผมติดเป็น เอ็ม จี เอ็ม หนึ่งสี่ศูนย์ นะครับเป็นขีปนาวุธ tier สามระดับมหากาพย์สีส้มนะครับ ค่าสถานะนะครับความทนทานอยู่ที่แปดสิบนะครับและความเสียหายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่ร้อย นะครับความเร็วอยู่ที่ ห้าร้อยห้าจุดสี่ เวลาบรรจุอยู่ที่ เก้าจุดสี่ห้า พิสัยอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเจ็ดศูนย์ นะครับแล้วก็เวลาล็อกเป้าหมายอยู่ที่ สองจุดสองศูนย์ นะ ยิงออกไปทีเดียวเลยนะครับสี่ลูก แล้วก็มีปืนใหญ่นะครับช่องที่สองเป็นปืนใหญ่นะหนึ่งกระบอกนะครับ ผมใช้เป็น อี เอ็ม อาร์ จี นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบ มมนะเป็นปืนใหญ่ tier สามระดับมหากาพย์สีส้มเช่นกันนะครับก็มีค่าสถานะนะครับความเสียหายอยู่ที่ เจ็ดพันแปดร้อย ความเร็วอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบสี่จุดสอง นะครับอัตราการยิงที่ แปดจุดสามสาม เวลาบรรจุอยู่ที่ สี่จุดสองศูนย์ แล้วก็พิสัยอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดสามสาม นะครับ อันนี้ เป็นเครื่องยิงตอร์ปิโดนะครับ ต่อต้านเรือดำน้ำนะ ของออสเตรเลียนะครับ ไอคาร่าไอคาร่าไม่แน่ใจอ่านว่าไงนะครับ อ่ะเดี๋ยว search ดีกว่าอยากรู้เหมือนกัน แป๊บนึงนะครับ อาวุธชนิดนี้นะอ่านว่าอีคาร่านะครับ เป็น ขีปนาวุธอิคาร่าครับเป็นขีปนาวุธต่อต้านเรือดำน้ำนะครับที่ยิงจากเรือของออสเตรเลียนะครับตั้งชื่อ ตามคำในภาษา อาบอริจินะครับ นะ ซึ่งมันถูกใช้งานในทศวรรษที่ หนึ่งเก้าหกศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะครับนะนะประมาณนี้ นะครับก็มาดูค่าสถานะของมันนะครับก็คือความทนทานหนึ่งร้อยนะครับความเสียหาย สองหมื่นแปดร้อย ความเร็วอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบเจ็ดจุดหก นะครับ เวลาในการบรรจุอยู่ที่เจ็ดวินะครับแล้วก็พิสัยอยู่ที่ เจ็ดจุดแปดศูนย์ นะครับ ส่วนอันนี้เป็นช่องที่สามนะครับ ก็มีสอง คูณสองนะครับ มีสองอันนั่นเอง นี่ครับ อยู่ด้านนี้เลยสองอัน มันดูแบบวางอาวุธแปลกๆ <laughs> เกมนี้ อะไรเขาก็ไม่รู้นะ วางแปลกๆ แปลกประหลาด แต่ช่างมันเถอะนะครับ ก็ไปต่อกันเลย อันนี้เป็นช่องที่สี่นะครับ ก็เป็นตอร์ปิโดนะ สองนะครับ คูณสอง ตอร์ปิโด Spearfish นะครับ ระดับมหากาพย์ tier สามสีส้มนะครับ ค่าสถานะก็คือความเสียหาย สี่หมื่น สองร้อย สอง สี่หมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ ความเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดจุดเก้า นะครับ เวลาบรรจุอยู่ที่ สิบสี่ นะครับ พิสัยอยู่ที่ สิบสาม แล้วก็เวลาล็อกเป้าหมายอยู่ที่ สองจุดห้าศูนย์ นะครับ ต่อมาก็เป็นคอมมานเช่นะ ก็เป็นฮอทั่วไปไม่มีอะไร นะครับ หนึ่งลำนั่นเอง ส่วนระบบป้องกันทางอากาศนะครับ เป็น อาร์ ไอ เอ็ม หนึ่งหกสอง ดี นะครับ หนึ่งช่องนะครับ สาม อันนะครับ สามคูณสามไปนะครับ ก็ เป็นระบบป้องกันอากาศ tier สาม ระดับมหากาพย์สีส้มนะครับ ค่าสถานะก็คือความเสียหาย เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ความเร็ว สามร้อยสามสิบจุดห้า นะครับ อัตราการยิงอยู่ที่ สามจุดสามสาม เวลาบรรจุอยู่ที่ สามจุดเจ็ดหนึ่ง แล้วก็พิสัยอยู่ที่ สามจุดแปดหนึ่ง นะครับ ส่วนอันที่ อ่า ช่องต่อมานะครับ ก็เป็น ระบบป้องกันทางอากาศเช่นกันนะครับ คูณสามเช่นกันนะ ก็คือ อาร์ ไอ เอ็ม หนึ่งหนึ่งหก บี นะครับ เป็นระบบป้องกันทางอากาศนะครับ ระดับมหากาพย์ tier สามนะ สีส้ม ซึ่งอันนี้เป็นติดมากับเรือนะครับ มันเป็นแบบล็อก นะครับ เป็นแบบล็อกเลยนะ เราไม่สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ก็มีค่าสถานะนะครับ ก็คือความเสียหาย ห้าร้อยแปดสิบห้า ความเร็ว สองร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดหก แล้วก็อัตราการยิงอยู่ที่ สามจุดสามสาม เวลาบรรจุอยู่ที่ สามจุดหนึ่งห้า แล้วก็พิสัยอยู่ที่ สามจุดหกสี่ นะครับ มีอยู่สามป้อม ต่อมานะครับ เป็น อาร์ ไอ เอ็ม หนึ่งหกหนึ่ง บล็อก สอง บี นะครับ ให้มาหนึ่งนะ ช่องนี้ให้มาแค่หนึ่งนะครับ คูณหนึ่ง ก็เป็นการ ระบบป้องกันทางอากาศนะครับ ที่ยิงจากหลังเรือนะ เป็นระดับมหากาพย์สีส้ม tier สามนะครับ ก็นั่นแหละ ความทนทานอยู่ที่ หกสิบ นะครับ แล้วก็ค่าความเสียหายอยู่ที่ แปดร้อยสี่สิบห้า นะ ความเร็ว ที่ สองร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดหก นะครับ แล้วก็บรรจุอยู่ที่ สองจุดสี่ห้า พิสัยอยู่ที่ สี่จุดสามสาม นะครับ ก็เป็นอาวุธคร่าวๆนะครับ ที่ใช้ในวันนี้ แล้วก็ ทั้งหมดนะครับ ทั้งระบบอาวุธและตัวเรือนะครับ อัพเต็มหมดแล้วนะ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ อ่า คลิปนี้อาจจะพูด เอ่อ ผิดพลาดหน่อยนิดหน่อยนะครับ อาจจะตะกุกตะกักไปบ้างนะ ขออภัยด้วยนะครับ ที่ทนฟัง เพิ่งหายครับ ก็เลย ยังตั้งสติไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันมีรายละเอียดเยอะครับ มันพูดลำบาก อ่านะครับ เดี๋ยวเราไปดู gameplay นะครับกันเลยนะครับว่าเกมไอ้ไม่ใช่ครับ ว่าเรือลำนี้นะมันเจ๋งขนาดไหน ซึ่งมันดีมากๆนะ มันสู้ได้แบบ อ่า ได้ทุกมิติเลยนะครับ ทั้งสามมิตินะ ไม่ว่าจะเป็นภัยอากาศอากาศนะครับ แล้วก็ภัยผิวน้ำนะครับ ภัยใต้น้ำ มันสามารถสู้ได้หมดเลย เพราะมันมีอาวุธครบทั้งสามมิตินะครับ นะ ก็ไปดูกันเลยนะครับ อ่านะครับ ก็ มาเริ่มตาที่หนึ่งกันเลยนะ ก็ มาดูกันนะว่า จะเป็นยังไงนะครับ ผลของการรบครั้งนี้ กับเจ้า ยู เอส Ted Stevens ดี ดี จี หนึ่งสองแปด นะครับ เรือ พาร์ทนะครับ รางวัล Battle Pass Level สี่สิบ เดือนมกราคม สองพันยี่สิบห้า ว่าจะเจ๋งแค่ไหน ลำนี้มันก็ไม่ได้ดีมากนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ บางคนก็บ่นนะ บางคนก็บอกว่ามันดี <laughs> ผมเห็นทะเลาะกันในกลุ่ม โอ้ ตีกันใหญ่เลย แต่ผมมันก็ไม่ได้รู้สึกเกลียด แล้วก็ไม่ได้รักอะไรมันมากครับ โอ้โห มาแต่ไกลเลยนะ จรวดมาเป็นขโยง รุมยิงแต่ครูคนเดียวเนี่ย อืม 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 จรวดกูยิง flare เอาสู้กัน อืม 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 อวม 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 เละกระสอบทราย ตานี้ไปกระสอบทรายให้บอด โอเค เก็บได้หนึ่ง อ่ะ จะไปดูไปเลย เอาแบบนี้ก็ได้ มันไม่อยู่ไกลนะ เออ ได้สอง ได้สาม โอเค ตาแรกชนะไปนะครับ ความเสียหายนะครับ ทั้งหมด หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ฆ่าได้สอง ช่วยฆ่าสอง อันดับหนึ่งของทีมนะ แล้วก็ได้พีทั้งหมดนะครับ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ นะครับ ได้เงินทั้งหมด หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม ทองสองนะครับ อันนี้ไม่ได้คูณสองนะ ทีเล่นไปก่อนหน้านี้แล้ว ฟาร์ม ฟาร์มไอ้เนี่ย กิจกรรม นะครับ เอามาลองเล่น อ่านะครับ ก็อันนี้เป็นตาที่สองนะครับ ของ ยู เอส Ted Stevens DDG หนึ่งสองแปด มาดูกันว่าตอนนี้จะทำได้ดีกว่าตอนแรกหรือทำได้ห่วยกว่านะครับพอ มาดูนะ ตอนนี้ความรู้สึกของผมคือมันกลางๆนะครับ ไม่ค่อยจะ ดีมากนะ อาจจะเป็นเพราะอาวุธที่ผมได้มาด้วยแหละ ใส่มาด้วยแล้วไม่ใช่ได้มา อ่ะจรวด ตอร์ปิโด ปืนใหญ่ ตอร์ปิโดตอร์ปิโดแบบยิงได้ <laughs> มันจะเร็วกว่านะครับ อ่ะโอเค โอเคลำแรกของเรา ลำที่สองมายะ มายะหรือมายะ มายะมั้ง พี จี หนึ่งเจ็ดเก้าเราอะ เป็นเบิร์กเหมือนกันนี่ แต่ว่าเป็นของญี่ปุ่น F หนึ่งสองสี่ สองลำใช้ส่วนห้าสี่ บี ตอร์ปิโดจรวด ไฟร้อยเหรอ มาไฟร้อยมา จรวด ปืนใหญ่ ตอร์ปิโด อ่าโดนหนักโดนเหมือนกัน รวน ตอร์ปิโด ปืนใหญ่ จรวด โอเค อันนี้ศูนย์ห้าสี่ บี โอเค แล้วเท่าไหร่มาดูกัน นะครับ สายสองก็ชนะเช่นเคย ก็ทำ damage นะครับ ได้ หนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่นห้าพันสองร้อยเก้านะครับ ฆ่าได้สี่ ช่วยฆ่าศูนย์ แล้วก็อันดับหนึ่งของทีม เอ็กซ์ พี ได้ทั้งหมด สองหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ เงินได้ทั้งหมด หนึ่งแสนแปดหมื่น สามพันหกร้อยสามสิบ นะครับ แล้วก็ได้ทองห้านะ ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะพอดี คนเขาขับรถผ่านนะครับ อ่ะนะครับ ก็มาสรุปกันเลยนะ เรือลำนี้นะครับ มันก็ ทำไม่ได้ดีแล้วก็ไม่ได้แย่นะครับสำหรับผมนะ ก็เป็นเรือที่เล่นได้ครับ แต่ไม่ได้หวือหวา แต่ถ้าคุณอ่าหาจรวดดีๆมาใส่ได้ อันนั้นก็อาจจะเปลี่ยนมันได้ครับ อาจจะดีกว่านี้ เพราะจรวดที่ผมใช้มันค่อนข้างจะช้าเลยครับ มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะ ก็ ลองหาจรวดมาเปลี่ยนนะครับ ก็อาจจะดีกว่านี้นะ ซึ่งผมก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาใส่อะจรวดมันหมดสต็อกครับ จรวดอเมริกามันไม่ค่อยมีครับ ไม่ค่อยแจกเท่าไหร่ ก็อยากให้แบบเรืออเมริกาติดจรวดอเมริกาอะไรแบบนี้ครับ มันก็ได้ดูสมเหตุสมผลนะ จะไปเอา ดี เอฟ สิบเจ็ด มาเล่นก็กระไรอยู่ นะครับ ก็ สำหรับนี้นะครับก็ ยู เอส Ted Stevens นะครับ ดี ดี จี หนึ่งสองแปด ของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกานะครับ ก็เป็นเรือพาร์ทเดือนมกรานะ ก็ เป็นเรือที่ไม่กู๊ดแล้วก็ไม่แบดนะครับ ก็ กลางๆอย่างที่บอกนะครับ ก็ เล่น support ได้นะ แบบไปบู๊มากๆไม่ได้ ตัวเรือ เอ เอ เยอะจริง แต่ว่า เหมือนจะกันอะไรไม่ค่อยอยู่นะครับ นะ ก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัว จบคลิปลงมาเท่านี้นะครับ แล้วก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ